วันนี้นะคะเราจะมา ทำความสะอาดเบาะ และก็พรมนะคะ อันนี้ขูดเอาฝุ่นออกแล้วนะคะหนึ่งรอบนะคะนี่คราบนะคะ อันนี้คือเอาแปรงขูดแล้วนะคะ ทีนี้ เราจะมาลองดูว่า จะใช้ได้จริงไหมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองฉีดดูนะคะ เขย่าก่อนนะคะเขย่าก่อน จะเป็นโฟมแบบนี้นะคะ เอาเป็นบางจุดก่อนเนาะค่ะเนาะ จุดที่มีคราบเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แล้วเราเอาตัวนี้ค่ะที่เขาแถมมา ถูถูอย่างนี้นะคะ นะคะพอถูเสร็จแล้วนะคะนี่ พวกคราบสกปรกจะไปอยู่ในนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาผ้านะคะ เช็ดออก อันนี้สำหรับเราทำความสะอาดแบบไม่ได้ถอดพรมไปซักนะคะ ถ้าถอดพรมไปซักก็ หลายพันอยู่ค่ะ ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 นี่ค่ะ เนี่ยตามมุมอย่างนี้นะคะ เราก็เอา นี่ค่ะ แปรงสีฟันเก่านะคะ ขูด นี่แปรงสีฟันเก่าขูดออก เหมือนเรา ล้างรองเท้าอะค่ะ ตามซอก เนี่ย ค่ะขูดออก อันนี้มีทั้งคราบน้ำมันด้วยนะคะ เพราะว่ารถเก่าแล้วนะคะ มันก็ธรรมดาที่จะมีคราบน้ำมันจาก ไอ้หล่อลื่นไอ้ตัวเบาะนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะคราบสกปรก แล้วก็เอาผ้าเช็ด เช็ด เช็ดออก อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ชัดๆ นี่นะคะ อันนี้ ที่เราถ่ายไปเมื่อกี้นะคะนี่ เนี่ย อันนี้คือคราบสกปรกที่เรายังไม่ได้เช็ดนะคะนี่ เมื่อกี้ก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ มีฝุ่น อันนี้ เราฉีดไปแล้ว นะคะนี่ ตามร่องแต่ร่องอันนี้ เราก็ ถูออก ถ้ายังไม่ออกก็นี่ค่ะ อีกสักรอบให้เขาอีกสักรอบ แล้วก็ถูออก ขจัดพวกฝุ่นนะคะนี่เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะฝุ่นมันจะติดมากับโฟม อันนี้คือเม็ดฝุ่นนะคะนี่ เห็นไหมดำๆส่วนหนึ่งก็จะไปอยู่ในแปรงเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะอยู่ในแปรง เห็นไหมคะนี่ อันนี้แหละค่ะที่ เราเช็ดไม่ออกเพราะมันอยู่ในพรม นี่แล้วก็เช็ด เช็ดแล้วถ้ากลัวรถอับนี่เห็นไหมคะคราบสกปรก เช็ดแล้วถ้ากลัวรถอับว่ามันจะมีน้ำก็เปิดรถ เปิดรถตากแดดนิดนึง นอกจากจะทำให้รถสะอาดนะคะหอมด้วยนะคะ กลิ่นเขาจะหอมหอมเหมือนสเปรย์ปรับอากาศหอมสดชื่นนะคะนี่ เนี่ยเอาอีกสักนิดนึงอ่ะล่องแบบนี้ใช่ไหมคะอ่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ไหนๆได้ทำแล้ว อ่ะ ต้องเขย่านิดนึงนะคะเขย่าเขาก่อน แล้วก็ฉีด คราบเมื่อกี้นะคะตามร่องนะคะเมื่อกี้ แล้วเราก็เอาตัวนี้นะคะถู ตัวนี้เขามีมาให้นะคะเราก็ล้าง พอล้างเสร็จเราก็เอาพวกฝุ่นพวกนี้ออกเห็นไหมคะเศษผม เอาพวกฝุ่นพวกนี้ออกแล้วก็สะอาดเหมือนเดิมพอสะอาดเหมือนเดิมแล้วเราก็เอามาใช้ได้อีกนะคะ แต่ปกติขวดกระป๋องนึงกับ ตัวสเปรย์ชุดหนึ่งก็พอดีกันค่ะ เขาจะให้มาทุกกระป๋องเลยนะคะสั่งใหม่เลยเห็นไหมคะนี่ จะให้ดูเฮ้ยฝุ่น สุดยอดเราอยู่กับอะไรคะทุกวัน เขาไม่ได้มาขัดให้เราแบบนี้นะคะ เราไปนั่นเขาก็ทำภายนอกเห็นไหมคะนี่ เนี่ยฝุ่น เราอยากสะอาดมากเราก็ทำ แต่ถ้าใช้น้ำโดยตรงก็มันก็จะเละเทะเกินไปเนาะค่ะเนาะ พรมไม่แห้งก็จะ อุ้ย นี่สีผม ถ้าเละเทะไม่แห้งก็รถก็อับ เพราะเราอยู่กับรถตลอดเนาะค่ะเนาะ รถนี่เหมือนบ้านคันนึงเลยเนาะค่ะอยู่กับเราตลอดเลยบางคนนี่นอนในรถ ซื้อบ้านไว้นี่แทบจะไม่ได้อยู่ อยู่ในรถมากกว่าบ้านอีก เนี่ยแล้วทั้งฝุ่นทั้งอะไร สุขภาพเราด้วยนะคะนี่ อันนี้ค่ะขัดให้ดูคร่าวๆนะคะ เป็นไงคะจากคราบเมื่อกี้ จากคราบเมื่อกี้ ถ้าเราอยากให้สะอาดอีกเราก็ฉีดอีกขัดอีกนะคะ นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ไม่แพงค่ะ ราคา ไม่ถึง100หรืออาจจะ100ต้นๆค่ะ หอมกลิ่นหอมด้วยฆ่าเชื้อโรคด้วย นี่นะคะ ของดีบอกต่อนะคะ อย่าลืมซื้อมาใช้กัน